<coughs> แอม
อยากจะโหลดช้านะครับ
ของที่รักเหรอครับ
ครับจะโหลด
อ๋อครับ เฮ้ ไม่เห็นที่รักเลยครับ
โหลดช้าครับ
ครับนั้นลงไปก่อนเลยนะครับ
ครับเดี๋ยวลงตามดู
ครับโอ้โหคนทำไมเยอะจังโอ้ อ่าอืม
เป็นคู่ที่ได้จะไหวไหม
มาเป็นสี่เลยครับเมื่อกี้ โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับไม่ไหวครับ
มันเป็นคู่ครับ
ใช่ครับแต่ที่รักอยู่ไกลครับ
ครับ
อุ้ย อ้าวที่รักตายครับ เอ้ยที่รักล้มล้มล้ม
ไม่เป็นไรครับโหลดช้าไม่เป็นไรครับ แต่ธรรมดาเฉยๆครับ
อ่า
ไม่ล้วงอยู่ตรงนั้นนี่ครับไม่เป็นไรครับ
เรียบร้อยครับ อ่าที่รักทิ้งอ่ะ <laughs> อุ้ยคน
ให้ดูจริงๆครับที่รักระวังคนด้วยนะครับ
ครับ
มันครับที่รักคนอยู่ข้างหน้าครับ
เห็นแล้วครับเยอะเลยครับ อ่าเล่น เล่นยากอ่ะ บุกเดี่ยวไซส์เดี่ยว
เรียกแล้วครับ ครับไม่
อ๋ออ่า ฮะ <laughs> แรงรถเลยครับที่รัก
รักเลยครับ
อืม เฮ้ เอา เอา อ่า อ้าว อ้าวแฟนผม อ้าวแฟนผมไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว อ้าวไม่อยู่อ่ะ ทุกคน ที่รักหาย แฟนของผมหายทุกคน อยู่ไหนครับเนี่ย โอเคนะก็เมื่อกี้ก็เห็นไปกันไปแล้วนะทุกคนก็หวังว่าจะ นั่นนะกันตอนนี้ผมก็จะพยายามลงแรงไปเรื่อยๆตอนนี้ผมดูดิ ตอนนี้ของผมไม่น่าจะเยอะอยู่นะทุกคน นี่ก็คือโมเมนต์แบบเล็กๆนะครับมันไม่ได้แบบใหญ่ๆอะไรประมาณนั้นหรอกครับทุกคนก็ ขอบคุณที่รับชมกันคลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพูดในสิ่งที่ผมจะพูดนะครับก็คุยกับที่รักก็จะเป็น แบบนึงถ้าคุยในการถ่ายคลิปผมก็จะคุยอีกแบบนึงอาจจะพูดว่าเขาอะไร เขาตายนะครับที่รักอะไรพวกนี้นะครับจะเป็นประมาณนั้นแหละนะครับเมื่อกี้ผมก็เพิ่งแอบถ่ายมาโอเค ไว้เจอกัน โอ้ร้อนอ่ะ พายุก็น่าจะเข้ามาด้วยอ่ะทุกคน ไปละ